สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาโรคนี้จริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากจะหายจากโรคนี้ไวๆดังนั้นผมไม่ต้องหาข้อมูลทุกเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงข้าวไข่เจียวนะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่าอ่ะแล้วมาดูค่า pH ของไข่กันก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า 7 แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวชิ้นนั้นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของไข่ย้ำนะไข่เฉยๆนะไข่ที่ยังไม่ได้ปรุงนะ ค่า pH ของไข่อยู่ที่ 6-9 เลยนะครับผม ถึงแม้มันจะต่ำกว่า 7 ใช่ไหม แต่ว่า 5 6 7 เนี่ยมันจะอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าอาการกรดไหลย้อนจะกำเริบเลยนะครับผม แต่ว่าจริงๆข้าวไข่เจียวเนี่ยมันก็กินได้ และก็กินไม่ได้ด้วยเป็นเพราะอะไร มันขึ้นอยู่กับวิธีการ ปรุง ขึ้นอยู่กับวิธีการปรุงแล้วก็ขึ้นอยู่กับวิธีการทำด้วยครับผมว่า มันผ่านอะไรมาบ้าง เช่นเราใส่น้ำมันเยอะเกินไป ใช้น้ำมันธรรมดาเนี่ย มันคือปกติไข่มันจะอมน้ำมันอยู่แล้วที่อมน้ำมันใช่ไหม ไข่เจียวที่เรากินเนี่ยมันก็จะยิ่ง มันเยอะตามไปด้วย อาหารมันๆเนี่ย มันจะย่อยยากนะครับผม แล้วก็มันจะไปกระตุ้นอาการ กรดไหลย้อนด้วย เพราะว่าการของมันเนี่ยกรดในกระเพาะมันจะหลั่งออกมาเยอะมากกว่าปกตินะครับผมแล้วแก้ไขยังไง จริงๆแล้วมันก็แก้ไขง่ายๆโดยการใช้ น้ำมันมะกอกนะครับผม น้ำมันมะกอกเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับผม เพราะน้ำมันมะกอกเนี่ยมันไม่ได้สามารถทำให้ กรดในกระเพาะมันออกมาเยอะมากกว่าเดิม คือคนที่เป็นกรดไหลย้อนถ้ามีกำลังทรัพย์หน่อยก็สามารถใช้น้ำมันมะกอกเนี่ยในการปรุงอาหารได้ แล้วก็ ที่กินไม่ได้เนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นเพราะเราใส่ ปรุงพริกน้ำปลาหรือว่าใส่ซีอิ๊วที่เยอะมากๆ หรือ คนไทยอาจจะชอบกินข้าวไข่เจียวกับซอสมะเขือเทศนะครับผม จริงๆต้องบอกว่ามะเขือเทศเนี่ย เป็นของต้องห้ามสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับผม ถึงแม้มะเขือเทศเนี่ยมันจะมีสารที่แบบทำให้มีไลโคปินทำให้หน้าเราสดใสได้ แต่ว่ามะเขือเทศมันก็มีสารที่เรียกว่ากรดซีตริกอยู่ คนที่กินกรดซีตริกเนี่ย กรดซีตริกจะทำให้กรดในกระเพาะหลั่งออกมามากกว่าเดิม ซึ่งไม่รู้ทำไม มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว <laughs> คือกรดซีตริกมันอยู่ในมะเขือเทศ และกรดซีตริกก็ทำให้กรดในกระเพาะออกมาเยอะ ดังนั้นถ้าถามว่าไข่เจียวกินได้ไหมก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับวิธีการปรุงนะครับผม ถ้าปรุงด้วยน้ำมันน้อยๆ หรือน้ำมันมะกอกเนี่ย หรือกระทะและน้ำมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็การปรุงด้วยครับผม ถ้าเราใส่ซีอิ๊วที่เยอะเกินไป หรือการกินพริกน้ำปลา พริกเนี่ยก็ไม่ได้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปใส่ซอสมะเขือเทศก็เลี่ยงไปก่อนนะครับผมสรุปกินได้ไหม ก็กินได้ถ้ารู้จักการปรุงครับนะครับหรือการทำที่ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ ยังไงก็ตามก็ต้อง ลองด้วยตัวเองก่อนนะครับผมเพราะว่า บางคนเนี่ย คือเป็นกรดไหลย้อนขั้นรุนแรงจนถึงที่ว่ากินอาหารพวกนี้ไม่ได้เลยแต่ผมเชื่อว่า ก็หลายคนก็กินได้นะครับผมยังไงก็ต้องลองด้วยตัวเองก่อนนะครับผมสำหรับที่นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีอาการที่แบบ อาการกรดไหลย้อนรุนแรงเนี่ยก็สามารถทานกาวิสคอนเพื่อช่วยบรรเทาอาการตรงนี้ไปก่อนได้นะครับผมถ้าหากไม่มีเวลาไปโรงพยาบาลไม่มีเวลาไปซื้อยา ไม่มีเวลาไปซื้อกาวิสคอนที่ร้านขายยาก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะผมซื้อใน Shopee ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ